ณตอนนี้เราควรจะเติมในตำแหน่งไหนดีฮะถ้าฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าอะไรก็ดี
คือถ้าพูด 2-3 เดือนก่อนหน้านี้นะ ก็คงพูดถึงกองหน้ากันอยู่
ครับ
แต่พออีซักเป็นอย่างนี้วิลสันเป็นอย่างนี้ก็ ยากเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ที่ จะมองว่าเอ๊ะถ้ามาอีกคนนึงแล้วจะเล่นเปลี่ยนระบบไหมหรือจะยัง
แต่ อ๋อ
นะจริงๆฮาวเนี่ยค่อนข้างลังเลเอา2คนลงพร้อมกันมาตลอด
อืม
นะครับแล้วก็2คนก็สไตล์ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ โอ้โหอีซักนี่ลูก นัดที่เจอเอเวอร์ตัน ที่ทางเทคนิคไม่เป็น assist นะแต่เป็น assist ที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมา
ใช่ครับโอ้
เห็นว่า เขาหลากหลายจริงๆ นะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
คือแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ ยังอุ่นใจตรงที่ว่าการสลับตำแหน่งอะไรของฮาวเนี่ยก็ทำมาโดยตลอดเหมือนเอาถอยโจลินตันลงมานะครับจำได้ไหมหลอกมาเป็นยืมมาแกยิงทุกนัดเลย
ครับ ใช่แล้วพอย้ายถาวรปุ๊บ <chuckles>
แต่ว่าตอนนี้แกก็มามีบทบาทสำคัญในการลำเลียงบอลซ้ายนะครับแล้วก็เกมก็ดูมีหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีชื่อเล่นเป็นบราซิลแล้วไม่ใช่เหรอวิลล็อกกินโย
อืม โรนัลดินโญ่ <laughs> แล้วผมทรงใหม่ด้วยนะครับ <chuckles>
นะแต่ว่าการยิงก็อาจจะไม่เฉียบคมเหมือนกับตอนยืมตัวมาผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่คนเหมือนมีคุณค่าหมดนะครับ
อืม
ผมว่าผู้รักษาประตูโอเคแล้ว
อา
หลังเนี่ยใจผมคิดว่ายังจำเป็นตรงที่ว่าบังเอิญตอนนี้ที่เรายืน4เนี่ยโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยแชร์กับบอตแมน นะครับขวาทริปเปียร์ซ้ายเนี่ยบางทีเบิร์นบางทีทาร์เก็ตเนี่ย แต่วันไหนขาดไปคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วต้องพึ่งกัปตันทีม <laughs> รัสเซล พึ่ง
<chuckles>
อันโกหรือคนอื่นเนี่ย มันชักไม่ค่อยมั่นใจ ผมยังมีความรู้สึกว่ากองหลังเนี่ยอาจจะต้องหาคนมาเติม
อืม
นะครับกองกลางก็ผมว่า ก็จริงๆถ้ามีตัวสร้างเกมที่มีทักษะดีๆเติมมาอีกตัวก็แน่นอนดีแน่นอนนะครับความจริง
ครับ
พูดถึงแมดิสันกันเยอะ
ใช่ครับ
ส่วนกองหน้า เหตุผลเดียวที่อยากได้เคนก็คือว่าเอาคนที่ยิงสถิติอันดับ 1-2 ของพรีเมียร์ลีกในที่สุดเนี่ยมาอยู่นิวคาสเซิล
<laughs> คุณอภิสิทธิ์จะเอาแฮร์รี่เคนเลยเหรอครับเขาจะมาเราไหมครับเนี่ย
ไม่แน่นะครับ
<laughs>
ให้เขาเลือกระหว่างเรากับที่เขาอยู่ตอนนี้ผมว่าเขาเลือกเรานะ
<laughs> อ้าวแต่เขามีข่าวกับแมนยูหนักมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่คือผมเนี่ยอยากให้เคนไม่มาเราก็ไปอยู่ต่างประเทศซะเชียเรอร์จะได้ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่
<laughs> อ๋อ ถ้าอย่างนั้นอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเคแล้วอย่างดีลของแมดดิสันเนี่ยคุณวิสิตว่าไงฮะโอเคไหมฮะถ้าแมดดิสันมา
ผมเนี่ยโดยส่วนตัวชอบนะครับแต่บังเอิญ
อืม
ระยะหลังเนี่ยเลสเตอร์ เล่นไม่ค่อยดีแล้วก็แมดิสันก็เริ่มมีพลาดบ้างแต่ผมก็ยังชอบ
อืม
ทักษะเขาอะไรเขานะครับเหมือนแมดิสันวอร์ดพราวส์อะไรพวกนี้ผมชอบหมดนะครับผมว่าเขาเป็น
อืม
กำลังสำคัญที่เพิ่มความหลากหลายกับทีมได้ด้วย
อืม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 ครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วโอ้โฮจริงๆก็หลายคนเหมือนกันนะที่ดูแล้วเราก็มีข่าวมาโดยตลอดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะในช่วง Pre-season หน้านะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่น่าจะคว้าตัวง่ายขึ้น
ใช่ครับก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายคนที่ผมก็ลุ้นอยู่ว่าเราจะไม่เอามาก็โชคดีที่ไม่เอามานะฮะ
<laughs> มีเช่นไหมครับ <laughs>
แค่ ข่าวอยู่ใช่ไหมฮะ มีอยู่วันหนึ่งมีใครพูดถึงโรนัลโดเหมือนกันผมก็ไม่อยากได้มานะ
เออแต่แล้วสุดท้ายไปลีกซาอุเลยโรนัลโด้นะครับ